รดน้ำต้นไม้ค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ถ่ายทอดสดก็บ่สำเร็จดอก มีแต่เฟล อยากให้พี่น้องได้เห็นบรรยากาศในสวนแบบกว้างๆจากการถ่ายทอดสดแต่ว่าก็บ่ทันสำเร็จ แสดงว่าถือโทรศัพท์ย่างบ่ได้พี่น้อง มันสิเฮ็ดให้มีจุดที่อาจสิทำให้สัญญาณหลุดค่ะ ต้นค่ะ สวนเอ้ย บ้านต้นไม้ บ้านหลังนี้เป็นบ้านต้นไม้ค่ะ <laughs> เชื่อม เชื่อมไปหาอีกเฮือนค่ะ อีกหลัง อันนี้ว่าสิเฮ็ดเฮ็ดซุ้มเฮ็ดซุ้มเล็บมือนางค่ะพี่น้องเฮ็ดซุ้มเล็บมือนางเวลาพี่น้องผ่านไปชมสวนดอกไม้อยู่ฝั่งทางพุ่น ไปเช็คอินไปหยังอยู่ทางพุ่นก็ว่าสิเฮ็ดซุ้มเล็บมือนาง ปลูกแล้วก็จักสิติดหรือบ่ติดค่ะ ปลูกเล็บมือนางแล้วจ้ะเงินไหลมามาโดนแดดน้อยหนึ่งก็ใบลวกแล้วค่ะอันนี้ก็เป็นป่ากล้วยอีกป่าหนึ่งพี่น้องป่ากล้วย นี่อีกป่าหนึ่งบ่ทันได้เอ่อตัดต้นเล็กต้นน้อยออกอยู่บ่ได้ทันได้เอาไว้เฉพาะต้นที่สมบูรณ์ตามผู้เชี่ยวชาญทางต้นกล้วยเพิ่นบอก ต้นหมู่นี้โอ้ หัวปีก็จนยาวแล้วบ่ทันได้เอาลง เกิดเป็นโรครากเน่าอาจสิเพิ่นว่าเกิดจากความร้อนของแอร์ความร้อนของลมแอร์ที่ออกมาค่ะน้ำก็ไหลแหน่บ่ไหลแหน่อันนี้แปลง อันนี้เป็นแปลง แปลงเพาะต้นไม้เพาะต้นดาวเรือง เอ้ย <laughs> ดาวกระจายค่ะพี่น้อง แต่ว่าก็ตระกูลเดียวกันแหละวะ ต้นไม้ก็เอาไว้หลายมุมค่ะ นี่ก็สิรดน้ำ นี่เป็นกระท่อมพักยามวันในสวนค่ะ เฮ็ดบ่ทันแล้ว ช่างเฮ็ดให้บ่ทันแล้ว หลังคาบ่ทันแล้วอยู่ <laughs> ปรับปรุงนั่นปรับปรุงนี่ ช่างเพิ่นก็ว่า จักสิเฮ็ดจั่งใด เฮ็ดนำ เฮ็ด สิให้เฮ็ดจั่งใดล่ะ แม่ใหญ่ดอกเตอร์พะนะว่า ช่างว่า <laughs> ช่างถาม คาอยู่เทิงสองกระท่อม <laughs> เฮ็ดบ่ทันแล้วค่ะ ปรับปรุง ต้นไทรมันก็สิเป็นต้นไม้ใหญ่ ก็สิได้เอา เฮ็ดจั่งใดล่ะพี่น้อง มันเป็นต้นไม้ใหญ่จั่งซี้ ปลูกแล้วพั้นเป็นกลายเป็นต้นไม้ใหญ่ อยู่ใกล้บ้านใกล้เรือนก็สิเอาบ่ได้ เครื่องมืออุปกรณ์ก่อสร้างก็บ่ทันได้เก็บได้หยัง เพราะว่าช่างท่ามาเฮ็ดอีกค่ะ นี่ สวนดอกไม้ บ้านดร.วาสค่ะพี่น้อง <laughs> มื้อนี้ชมมุมนี้ มุมบ้านต้นไม้ค่ะ ชมมุมบ้านต้นไม้ เด็กเล็กสองตัวก็อยู่บ้านหลังนี้ค่ะ <laughs> สวัสดีมีความสุขทุกท่านเด้อค่ะ น้องค่ะ สวัสดีค่ะ